กราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 24R นะครับผม นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเจ้าเรือ USS DDG-X กันนะครับผมซึ่งอัปเดตเข้ามานานแล้วแหละนะครับผมแต่ผมเพิ่งจะได้จับนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวอุปกรณ์นะครับผมติดตั้งเรือลำนี้นะครับผมโหดแน่นอนนะครับผมไปดูกันเลย สำหรับยุทธุปกรณ์นะครับผมที่เราจะติดเข้ากับเรือ USS DDG-X กันนะครับผมก็จะมีดังนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูจรวดนะครับผมจรวดชิ้นแรกนะครับผมจะติดเป็น YJ21 นะครับผมหรือว่าใครจะติดเป็น DF17 ก็ได้นะครับผมส่วนตัวเนี่ยผมชอบยิงที่แบบให้มันรวดเร็วนะครับผมเลยติดเป็น YJ21 ไว้2ช่องเลยนะครับผมส่วนปืนนะครับผมจะติดเป็น TMF 155นะครับผมเพราะว่าต้องการยิงระยะไกลนะครับผมเพราะว่าเรือเราเนี่ยปะทะระยะใกล้ไม่ได้เพราะว่าเลือดมันน้อยนะครับผมส่วนปาปิโดนะครับผมจะติดเป็น A244 นะครับผมอันนี้ก็จะ reload ไวนิดนึงนะครับผมส่วนปืนอัตโนมัตินะครับผมปืนอัตโนมัติจะติดเป็น Pacifier นะครับผมอันนี้ก็ระยะการยิงเขาก็จะแบบประมาณปานกลางนะครับผมพอๆกับจรวด YJ นะครับผมส่วนAA ต่อต้านอากาศนะครับผมจะติดเป็น 3M89 นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบปืนกลนะจรวดปืนกลนะครับผมต่อต้านอากาศปืนกลพูดผิดปะโถเอ้ย <laughs> นะครับผมส่วนชิ้นต่อไปนะครับผมจะติดเป็น HHQ นะครับผมหรือใครจะติดเป็น IM ก็ได้นะครับผมเพราะว่าเราจะใช้ยิงระยะไกลนะครับผมสกัดจรวดช่วยเจ้า 3M89 นะครับผมโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอาวุธ นะครับผมเดี๋ยวเราไปลองเล่นดูกันนะครับผมว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย โอเคนะครับผมก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่างแรกเลยปล่อยฮอก่อนนะครับผมแล้วก็เดินเรือหาที่แอบนะครับผมอันนี้ผมแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เล่นนะครับผมให้เล่นแบบระยะไกลเข้าไว้นะครับผมเพราะว่าเลือดของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะบางนะครับผมเพราะเลือดของเขาเนี่ยมีแค่ 282,100 เองเท่านั้นนะครับผมผมแนะนำว่าให้เล่นระยะไกลนะครับผมอันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบบวกๆให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมใช้ความสามารถของตัวเองเอานะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่เห็นเลยนะครับผมว่ามีเรืออะไรมาบ้างนะตอนนี้นะ <laughs> โดนจรวดไป1ดอกโอ้โห2ดอกไม่เป็นไรนะครับผมตอนนี้เลือดเราก็รีขึ้นมาใหม่แล้วอย่าไปกลัวนะครับอย่าไปพยองนะครับ โอเคเห็นแล้วนะครับผมขอจัดไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ไง1ชุดนะครับผมโอ้โหจรวดยิงไม่ได้นะครับผม จรวดยิงไม่ได้ปล่อยไปก่อนนะครับผมปล่อยไปก่อนนะนะครับหามุมยิงดีๆนะครับผมหามุมยิงดีนะคือเราไม่ต้องเล่น safe ไกลก็ได้นะครับผมบางทีเราก็เล่นแบบหามุมดีๆยิงก็ได้นะครับผมเพราะว่าจรวดของเขาเนี่ยมีทั้งหมด5ลูกเลยนะครับผมกด2ช่องจรวดออก5ลูกเลยนะครับผม เจอแล้วหามุมยิงดีๆนี่เดือดเท่าไหร่ 13,000 32,000นะครับผม โอเคเอาเลยมาชนทำไมเนี่ยปะโถเอ้ย <laughs> โอ้เดินเรือไม่ดูเลยนะก็แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม1ลำนะครับผมตอนนี้ก็เจอเรือดำน้ำนะครับผมผมขออนุญาตหลบก่อนเลยนะกันนะครับผมเพราะว่าเรือดำน้ำเนี่ยเราไม่มีอะไรต่อต้านเลยนะครับมีเรือตอร์ปิโด2ลูกนะครับผมคิดว่าสู้ไม่ไหวนะครับขออนุญาตหลบก่อนเลยแล้วกันขอยิงเรือผิวน้ำก่อนเลยแล้วกันนะครับผม จะไปทางไหนเนี่ย โอ้โฮโดนเห็นไหมครับผมว่า AA เนี่ยสกัดโดนดีมากเลยนะเครื่องบินไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะครับผม <laughs> โอเคเจอเรือดำน้ำแล้วผมขอจัดการช่วยเพื่อนหน่อยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าฝั่งซ้ายของเรามีเรือดำน้ำนะครับผมยิงกันอยู่เราก็แค่ช่วยเสริมตอร์ปิโดให้เขาจรวดมาแล้วกดปุ๊โอเคกันได้นะฮะ ยิงไปก่อนนะครับผมตอนนี้นะครับผม 4-4 เท่ากันแล้วนะครับผมแต่เราอย่าไปกลัวนะครับ อาศัยเล่นจุกนะครับเพราะเรือของเขาเนี่ยความคล่องตัวสูงมากนะครับผมโอเคโอ้โฮเลือดเรือสวยอะเอ๊ยไม่ใช่ลายเรือสวยปะโถเลือดเรืออะไรเนี่ยจัดไปก่อนอ้าวหายอีกแล้วเปิด map หน่อยเพื่อน เรายิงไม่โดนนะเพื่อนไม่เปิด map <laughs> โอเคปล่อยไปก่อนยิงจรวดไปก่อนนะครับผมหามุมดีๆยิงนะครับ โอ้โฮไม่ตายว่ะ เสียดายไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฝั่งนู้นนะครับผมมีเรือบรรทุกเครื่องบินถึง2ลำนะครับตอนนี้เหลือ2ต่อ3แล้วนะครับผมจะไหวหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โฮเลือดเรือก็บางด้วย <laughs> โอ้ตายๆไม่เป็นไรนะครับผมมีวิธีนะครับผมคือเราต้องเกาะกลุ่มกับเพื่อนนะครับผมใช้ AA 2ลำนะครับผมสกัดเครื่องบินนะครับผมถ้าเราแยกเนี่ยคือเราตายแน่นอนนะครับอันนี้ผมขออนุญาตเกาะกลุ่มเพื่อนไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ <laughs> เหมือนแบบว่าอาศัย AA ซึ่งกันและกันนะครับผม โอเค สังเกตไหมครับว่า AA เราเนี่ยหรือว่าต่อต้านอากาศนะครับผมจะมีทั้งหมด5ป้อมปืนเลยนะครับผมสำหรับเจ้าเรือ USS DDG-X นะครับผม โอเค ฝั่งนู้น ยิงไปก่อน2นัดแล้วกันยังโดนยังถือว่าโดนนะ ตอนนี้ damage เราอยู่ที่ 500,000 กว่าๆแล้วนะครับผม โอเคเรือบรรทุกน่าจะโผล่มาตรงนี้แหละนะครับผมดูทรงแล้วนะ คาดว่าโอเคนะครับผมใส่เต็มที่เลยนะครับผมใส่เต็มที่เลย ขอร้องอย่ากดพลุก็พอนะครับ อย่ากดบูทก็พอนะโอ้โห ตายไปวะเนี่ยโอ้โหฝั่งซ้ายก็ยิงอีกชิบหายแล้ว รอดแล้ววะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังจุกได้อยู่โอเคนะครับผมแตกไป1ลำ ไปเจอลำตอนนี้ก็ 2-2 แล้วนะครับผมตอนนี้ก็ 2-2 แล้ว โอเค โอ้โหเฉียดตายมากเลยนะเห็นไหมครับผมว่าโดนจรวดลูก2ลูกเนี่ยก็จะไปแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าเรือนี้เนาะ ถ้าใครเล่นใหม่เนี่ยก็ผมแนะนำว่าให้เล่น safe ระยะยิงระยะไกลดีกว่านะครับผมอย่ายิงระยะใกล้นะครับ โอเคตามเรือเพื่อนไปนะครับผม ตอนนี้เพื่อนก็เจอแล้วนะครับผมเราต้องเอาเรือไปแทรกเพื่อนนะครับผมไม่ให้เพื่อนยิงนะครับผมเราถึงจะได้ damage นะครับผม <laughs> อันนี้อย่าหาทำนะอันนี้อย่าหาทำนะ <laughs> ไม่ดีนะครับผมอันนี้จัดไปก่อนเลยนะครับผมตอนนี้ damage 900,000 กว่าๆจะล้านแล้วนะครับผมยิงจังหวะนี้โอเคไหมตายไหม โอเคนะครับผมได้มาด้วยนะครับผม1ลำนะครับผมต่อไปนะครับผมน่าจะเหลือเรือบรรทุก1ลำนะครับผมแต่ผมคงคิดว่าผมจะไม่ไปก่อนนะครับผมขออนุญาตจอดรอเพื่อนสักแป๊บนะครับผม <laughs> เพราะว่าเราเลือดน้อยนะครับผมเราเลือดน้อยต้องให้เพื่อนแบบนำไปก่อนนะครับผม เรือเพื่อนก็ช้ามากเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเรารอดันตูดให้เพื่อนหน่อยเลยแล้วกันนะ <laughs> เลื่อนช้านะก็ช่วยเสริมอีกแรงไปเลยเพื่อนไปได้จะได้ไปตายก่อน <laughs> โอเคนะครับผมเจอแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการนะครับผมเอาเรือผมไปบังกระสุนเพื่อนนะครับผมผมจะได้ยิงแล้วก็ได้ damage คนเดียวนะครับ <laughs> อย่าหาทำนะอย่าหาทำนะอย่างนี้นะ <laughs> โอเคจัดเลยครับผมกดรัวๆนะครับผมมีอะไรมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะครับผม <laughs> ตอนนี้เราก็ต้องเอาเรือไปบังเพื่อนนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้เขายิงนะครับผมมันจะได้ damage คนเดียวนะครับผม <laughs> โอ้โหตอนนี้อุ้ยล้านสามแล้วนะครับผม damage มีอะไรใส่ไปให้หมดนะครับผมโอเค นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเราจะได้ที่อะไรนะครับแต่มั่นใจว่าได้ที่1แน่นอนนั่นไงบอกแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาสรุป damage กันนะครับผม damage ได้ 1,400,000 กว่าๆนะครับผมส่วนค่า 2นะครับ EXP 38,642 นะครับผมส่วนเงินได้ 411,010 นะครับส่วนทองได้3นะครับผม นะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับผมท้ายคลิปนะครับผมน้องๆมีความคิดเห็นว่าอย่างไรนะครับผมเลือดเรือมันบางไปหรือเปล่าแล้วก็อุปกรณ์ที่ติดเนี่ยโอเคหรือเปล่านะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับใครที่มาดูใหม่นะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับแต่สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย